สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนั่นเองนะเพื่อนๆ จี ที เอ V Online นะครับผมก็ได้มีการอัปเดตแล้วนะครับ หลักๆนะครับผมในสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของ Halloween นะครับถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะครับคลิปนี้จะปล่อยช้ากว่าวันที่มันอัปเดตไปนะครับผมเพราะว่าผมติดงานนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในสัปดาห์นี้นะครับมีอะไรกันบ้างนะจริงๆผมได้โพสต์ไปก่อนแล้วนะครับใครที่ดูโพสต์ไปแล้วก็น่าจะรู้แล้วนะว่าในกิจกรรมนั้นมีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับแต่ผมจะมาเพิ่มเติมให้จากที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็จะบอกว่ามันมีอะไรกันบ้างนะอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆโอเค อย่างแรกนะครับผมให้เพื่อนๆเตรียมตัวออกนอกโลกนะครับผม ยู เอฟ โอ ก็จะมาลักพาตัวเราไปนะครับเราก็จะได้ของที่เป็นแบบของแต่งตัวของเอ่อทางด้านของเอเลี่ยนนะครับผมและหลักๆก็คือจะได้ไม้กระบองที่เป็นสายฟ้าด้วยนะครับถ้าเราถ้าใครที่โดน ยู เอฟ โอ ดูดไปนะครับก็จะได้รับไปนั่นเองนะเพื่อนๆนะแล้วก็จะมีรถบรรทุกนะครับผมเป็นรถบรรทุกมรณะนะครับที่ติดตามเรานะมันจะคอยตามเราตอนที่เราขโมยรถ Exotic มาแล้วนะครับผมเป็น Exotic Export นะครับเป็นเหมือนการขโมยรถของทางพี่เหม่งเขานะครับพอเราขโมยมาแล้วเนี่ยพอเรากำลังขับอยู่นะครับก็จะมีรถมรณะนะครับผมไอเซเบรัสเนี่ยมันจะมาตามเรานะครับผมใน free mode นะครับอ่าใน free mode นะครับเขาก็จะมาไล่เรานั่นเองประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีอ่า animal นะครับผมสัตว์ที่โดนแบบผีสิงนะครับผมคอยมาตามแบบว่ารังแกเรานี่ครับผมอ่าแล้วก็ใครนะครับผมที่อ่าเข้าเกมนะครับผมเข้าเกมไม่ทันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเขาก็ในสัปดาห์นี้นะครับผมก็ยังมีแจกหน้ากากอยู่นะเพื่อนๆนะเป็นหน้ากากสี่อันนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ดูนะครับเป็นหน้ากากที่ยังแจกอยู่นะใครเข้าไม่ทันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเข้าสัปดาห์นี้ก็ยังได้เหมือนเดิมนะครับและสำหรับใครที่เข้ามาสัปดาห์นี้นะครับผมแนะนำว่าสัปดาห์นี้ต้องเข้านะครับก็จะได้รับไปเลยหน้ากาก The Green Flaming Skull Mask นะครับผมเป็นหน้ากากที่เท่มากๆนะครับเป็นหน้ากากแนวแนว Ghost Rider นะครับแต่เท่กว่ามากนะครับแล้วก็อ่าจะมีไอ้เรื่องรางวัลนะครับผมบางคนสงสัยเรื่องรางวัลนะครับตอนนี้นะครับผมรางวัลไอ้ North Yankton นะครับผม Nightmare Community นะครับ Challenge เนี่ยคืออ่าที่เขาให้ฆ่าซอมบี้นะครับผมแปดร้อยล้านตัวนะครับตอนนี้ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผู้เล่นทุกคนนะครับผมจะได้รับหน้ากากนะไม่ว่าจะเป็น Red Skull นะครับผม Orange นะครับผม People Green นะครับผมได้รับหมดเลยนะเพื่อนๆในสัปดาห์นี้นะครับแนะนำให้เข้ามารับกันในสัปดาห์นี้ของแจกเยอะมากๆนี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของสำหรับ Halloween นะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆก็ส่วนใหญ่ก็จะแจกในสัปดาห์นี้บางคนก็อาจจะไม่ได้ในวันที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับอาจจะได้หลังจากนั้นหรือบางคนอาจจะเข้าเกมแล้วได้เลยทันทีนะครับผมอันนี้คือแล้วแต่คนนะแล้วก็จะมีกิจกรรมที่เพิ่มขึ้นมาในแมปนะครับผมเหมือนกับปีที่แล้วเลยนะครับก็คือกิจกรรมเก็บลูกฟักทองนะครับคือเพื่อนๆเนี่ยถ้าใครเคยเก็บไปแล้วเนี่ยก็แบบมันก็จะเหมือนปีที่แล้วเลยนะครับใครที่เคยเก็บไปแล้วนะสำหรับคนที่เคยเก็บไปแล้วนะครับคนที่ยังไม่เคยเก็บนะครับแนะนำให้ไปเก็บนะเพื่อนๆเราจะได้ถ้าเก็บครบสิบลูกนะครับจะได้เป็นหน้ากากนะครับผมของ Halloween นะครับเป็นหน้ากากฟักทองนะถ้าใครเก็บร้อยลูกนะครับผมก็จะได้ของรางวัลอ่าเป็นเสื้อนะครับผมเป็นเสื้อแนว Halloween นะครับเป็นเหมือนแนวเหมือนเสื้อยืดนะครับ Halloween เรืองแสงนิดหน่อยนะครับประมาณนั้นนะ เออ ก็แนะนำให้ลองเก็บกันนะครับผม แล้วก็มันจะรีทุกๆตอนบ่ายนะครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าสองร้อยลูกเนี่ย เพื่อนๆต้องทำรวดเดียวเลยนะครับ ไม่สามารถแบบ เอ้ยทำไว้ร้อยหนึ่งวันหนึ่งอีกวันหนึ่งมาทำร้อยหนึ่งไม่ได้นะครับ เพื่อนๆต้องเก็บรวดเดียวสองร้อยลูกเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็ต้องใช้เวลาในการเล่นเลยนะ เพราะว่าแต่ละจุดก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เวลาเพื่อนๆไปเก็บเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ขนมได้ตังค์นะครับผมได้เอ่อได้ปืนอะไรพวกนี้นะ ได้พวกของแล้วก็มีโอกาสแปลงร่างเป็นสัตว์ด้วยนะครับ หรือว่าโดนของแกล้งต่างๆของทางที่เกมเขาเซตมาให้นะครับว่าจะเป็นโดนระเบิดโดนช็อตอะไรพวกนี้นะครับผมก็อะไรต่างๆ ก็จะโดนด้วยนะครับ ก็สุ่มกันนะครับผมผลัดกันเก็บแล้วเดี๋ยวก็จะรู้นะครับ สามารถเก็บกับเพื่อนในจุดจุดเดียวกันได้นะครับผมสมมติว่าเราเจอจุดเดียวกัน ก็สามารถเก็บพร้อมกันได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะใครที่เหงาๆก็ชวนเพื่อนกันลองไปเก็บกันดูนะครับผม แล้วก็จะมีด่านอ่า Death Marcher นะครับผมชนะ สอง ครั้งนะครับผมได้รับโบนัสไปเลยหนึ่งแสนนะครับพร้อมหน้ากากแทน Demon นะครับผมโอ้โหแจ่มมากๆหน้ากากนี้ก็เป็นหน้ากากที่โหดนะครับผมออกแนวไปทางโหดๆหน่อยนะออกแนวแบบ demon demon นะปีศาจปีศาจอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ระวังสัตว์ที่ถูกผีสิงกันด้วยนะครับ เพราะว่าจะเพิ่มขึ้นมาในสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็จะมีอ่าทางไอ้ปล้นรถนะเพื่อนๆปล้นรถขนเงินนะครับผมใน free roam นะครับก็จะคูณสองนะเป็นเหตุการณ์สุ่มนะผมรถไอ้รถขนเงินนะครับผมขึ้นมาใน free roam เวลาเราขับรถเล่นหรือว่าเราทำภารกิจอยู่บางทีก็จะขึ้นมาเองเป็นจุดสีฟ้าใน map นะครับอ่าประมาณนี้นะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมที่น่าสนใจแล้วกันนะครับผมอันที่น่าสนใจนะไอ้พวกของใน free mode event แล้วก็ challenge นะครับผมก็จะคูณสองสำหรับสัปดาห์นี้กันด้วยนะครับมาถึงไฮไลท์ของพวกเรานะครับไฮไลท์เราจริงๆไม่ใช่กิจกรรมครับผมคือรถนั่นเองนะเพื่อนๆนะ โอเค มาดูนะครับว่าวันนี้นะครับผมเขามีรถอะไรอัพเข้ามาบ้างนะครับ ดูกันที่ Luxury นะครับผม Auto Showroom นะครับ คันแรกคือ w a s h r a Hammer นะครับ เป็นรถทางเบนซ์ที่เข้าใหม่หลังสุดแล้วนะครับผมใครที่ยังไม่เคยสัมผัสหรืออยาก อยากขับมันนะครับผมก็สามารถไปซื้อได้นะครับคันนี้ไม่ได้ออกจากเกมไปนะครับเป็นรถที่มาใหม่นะครับแต่ไม่ได้ใหม่สำหรับวันนี้นะครับมาใหม่สำหรับ ดี แอล ซี นี้นั่นเองนะเพื่อนๆคันต่อมาคือ Phantom เอฟ อาร์ สามสิบหก นั่นเองนะเพื่อนๆก็เป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำไปบ่อยแล้วนะครับเอาไปทำ drift ได้นะครับขับโคตรดีนะครับผมก็แต่ว่ามันไม่ได้แรงมากแค่นั้นเองต่อมานะครับผมมาดูกันที่ร้านของพี่หมิงซีเมียนนะครับผมที่ Motorsport Showroom ของพี่หมิงนั่นเองนะเพื่อนๆนะคันแรกนะครับผมก็คือเจ้า Benefactor เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเองนะเพื่อนๆเป็นรถ rare นะครับเผื่อใครหาอยู่นะคันต่อมานะเพื่อนๆก็คือเจ้า Landstalker นะครับ เอ็กซ์ แอล นะเป็นรถ rare เช่นกันนะครับผมก็ใครที่อยากได้เหมือนกันก็อย่าลืมไปจัดกันนะครับวันนี้รถพี่หมิงแรงทุกคันนะครับผมคันต่อมาเป็น Cosnot Senti ตัว Cabrio นะครับนี่ก็เป็นตัว rare อยู่เหมือนกันนะครับผมคันต่อมาเป็น Hijack Rosta รถที่หลายๆคนรอคอยนะครับเป็นรถที่เปิดประทุนได้อยู่แล้วนั่นเองนะโหก็ค่อนข้างจะเท่นะครับแล้วก็ออกจากเกมแล้วราคาไม่ค่อยแพงด้วยนะครับคันต่อมาก็ยังอยู่กับฮาโลวีนรอบสุดท้ายนะครับผมก็คือเจ้า แอล ซี ซี Santos นะครับผมเป็นรถของฮาโลวีนนะครับแล้วก็พร้อมกับลดราคาให้เพื่อนๆซื้อแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ โอ้ก็ค่อนข้างจะแจ่มเลยนะครับ แล้วมาดูกันที่ test ride นะครับ ก็คือรถที่สามารถทดลองขับได้ใน แอล เอส Car Meet นั่นเองนะเพื่อนๆ และเป็นรถ rare ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ คันแรกนะครับผมก็คือเจ้าคอเกตนะครับผมก็เป็นรถ rare นะครับผมก็ค่อนข้างจะแนะนำนะคันนี้ก็ค่อนข้างจะแจ่มแมวทีเดียวนะครับผมคันต่อมานะครับเป็นรถที่เอามาย้อมแมวขายแล้วขายเล่านะครับผมเป็น Comet เอส อาร์ นะครับผมพร้อมกับลดราคาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเผื่อใครที่ยังหาอยู่นะครับเป็นทั้งรางวัลเป็นทั้งรถ rare เป็นแบบโอ้โหเอามาย้อมแมวขายเป็นทุกอย่างจริงๆนะครับผมสำหรับ Comet ในเกมนี้นะครับก็ใครที่อยากได้ก็อย่าลืมไปซื้อกันนะครับแล้วผมเคยสอน bug ไปหรือยังก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคันนี้นะก็ bug ได้เหมือนกันครับความเร็วแรงมากนะครับคันต่อมานะครับผมเป็นวาปิดเบรดนะครับผมเป็นรถ rare เช่นกันนะคันนี้ก็ออกเกมไปแล้วนะครับก็เป็นรถที่กลางๆนะสำหรับผมนะไม่ได้ไม่ได้โดดเด่นหรือว่าไม่ได้มีอะไรเป็นแบบจุดจุดน่าสนใจสำหรับผมนะครับแต่ว่ามันแรงนะมันก็แรงอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับถ้าถ้าเทียบในคลาสของเขานะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับไอ้รถนะมาดูรถที่เป็นรางวัลสำหรับสัปดาห์นี้นะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องชนะ แอล เอส Car Meet Series Race นะครับผมสองวันติดกันนั่นเองนะเพื่อนๆโอ้โหก็ค่อนข้างจะตึงเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าแค่สองวันเองนะเพื่อนๆก็จะได้รับรถไปเลยไลฮาร์ดนะครับผมเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ค่อนข้างจะขับดีนะครับผมค่อนข้างจะสวยไม่เหมือนใครนะครับเป็นรถที่ขับไปที่ไหนก็แม่งแบบมีแต่คนมองจริงๆนะครับผมหรือว่าจะเอาไป fitting ก็ค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าไรฮาร์ดนะครับแต่ก็ยังมีขายนะครับที่ร้าน Legendary นะก็สามารถไปซื้อกันได้นะเป็นรถอีกหนึ่งคันที่เป็นนอกกระแสอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับกันแวนนะครับผมก็จะมีเจ้าพวกแบบ Service Carbine นะครับหรือว่า เอ็ม สิบหก นะครับผมลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเผื่ออันนี้เผื่อใครที่อยากได้นะ <laughs> โอเคมาดูรถรอบสุดท้ายแล้วนะครับก็คือลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีคันไหนบ้างก็มีเจ้า Infernus Classic นะครับในร้านค้านะ Comet เอส อาร์ นะครับผมที่ลดราคาอยู่ใน ไอ โอ เอส นะครับและมีเจ้า Adder นะที่ลดราคาอยู่ร้าน Legendary นะครับแล้วก็ c ีคอร์ส Wagon นะครับผมที่ลดราคาอยู่นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับที่ลดอ่ารถที่ลดราคาอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคมาครับผมเรามาดูกันต่อที่ Salvage Yard นะครับ Salvage Yard ในวันนี้นะครับผมก็จะมีแบบที่เป็น top เป็น Standard แล้วก็เป็น Low นะครับดูกันนะครับว่าเอ่อ Entity เอ็ม ที เนี่ยเพื่อนๆต้องไปเล่น The Gang Banker Robbery นะครับผมแล้วก็อ่าเจ้า Stinger จี ที เนี่ยเพื่อนๆต้องไปเล่น The Podium Robbery นะครับแล้วก็จะมีเจ้า Camacho เนี่ยต้องเพื่อนๆต้องไปเล่น The Mac Tony Robbery นะครับประมาณนี้ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าวันนี้ไม่สามารถเคลมเป็นเจ้าของได้ก็ค่อนข้างน่าผิดหวังอีกแล้วนะครับผมจะกักเอ่อป้ายทะเบียนไปทำไมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเออ <laughs> เผื่อบางคนซื้อ Salvage Yard มาจะได้เคลมรถเป็นเจ้าของนะอันนี้คือความคุ้มค่าที่สุดสำหรับ Salvage Yard แล้วมันที่ผมเห็นมานะ <laughs> อันนี้คือสำหรับผมส่วนตัวล้วนๆนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้นะหลักๆก็มีฟักทองนะครับผม ยู เอฟ โอ นะแล้วก็พวก กิจกรรมอีเวนต์ต่างๆนะครับผมรถที่ก็กลางๆนะสำหรับสัปดาห์นี้นะผมว่ากลางๆไม่ได้แย่มากแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้โดดเด่นอะไรสักเท่าไหร่นะครับผมประมาณนี้แล้วกันก็ค่อนข้างจะแนะนำให้ใครที่นี่คือสัปดาห์สุดท้ายนะเพื่อนๆแนะนำให้ไปซื้อรถใน Halloween เก็บไว้นะครับเผื่อใครที่เป็นสายสะสมรถนะอย่าเก็บไว้นะครับผมวันนี้ไม่มีตังก็ไปลงไฮแล้วก็หาเงินมาซื้อกันแล้วกันนะครับหรือว่าเล่นภารกิจอะไรก็ได้เพื่อมาเอาตังค์มาซื้อนะครับแล้วก็อยากให้ลองเก็บใครที่ยังไม่เคยเก็บอ่าไอ เขาเรียกอะไรหัวฟักทองเนี่ยก็อยากให้ลองเก็บนะครับผมดีนะผมว่ามันค่อนข้างจะดีนะครับได้ของด้วยนะครับแล้วก็ได้เล่นกับเพื่อนๆเราด้วยนะครับใน free roam นะครับบางทีเราลองผ่อนคลายเล่นใน free roam ดูบ้างนะครับบางทีอาจจะสนุกกว่าการไปนั่งเล่นไฮหรือว่าทำภารกิจนะเพราะมันชิลนะครับผมขับรถไปเรื่อยๆใช้เงินที่เราหามาด้วยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบกันไปนะครับผมอันนี้เป็นข้อแนะนำเฉยๆนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้นะครับใครชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย